ควบคุมตัวเองด้วยวินัย หลายๆคนนะผมที่คิดอยากจะพัฒนาตัวเองครับผมก็อาจจะเคยได้ยินคำนี้บ่อยๆแล้วผมก็คือคำว่าวินัยครับผม วินัยคือการที่เราทำมันนะผมโดยที่เรารู้ว่าเราต้องทำมันนะผมโดยที่มันจะไม่มีอะไรมาขัดเลยนะ ก็คือไม่ว่าวันนั้นจะเป็นยังไงผมเราจะหาวิธีแก้แล้วก็ทำมันจนได้ นอกจากจะแบบหาวิธีที่จะทำมันให้ได้ในทุกสถานการณ์นะผม แม้ว่าจะทำน้อยทำมากครับผม แต่เรารู้ว่าเราได้ทำ และเราก็นับเป็นคะแนนแต้มต่อไป ถ้าเปรียบง่ายๆครับผม วินัยในหนึ่งปี หรือวินัยในหนึ่งเดือน ถ้าเปรียบเป็นหนึ่งเดือน คุณจะมีเวลาสามสิบวัน คุณจะมีขีดนะผม มีช่อง สามสิบ ช่อง ให้คุณขีดนะผมว่าคุณได้ทำสิ่งนั้นไปแล้วหรือยัง เมื่อมีช่องถึง สามสิบ ช่องครับผม คุณก็ทำไปเลย ช่องที่หนึ่งติ๊ก ช่องที่สองติ๊ก แล้วถ้าคุณติ๊กได้อย่างนี้ สามสิบ วัน แปลว่าคุณเป็นคนที่ทำได้อย่างสม่ำเสมอ และคุณก็จะไหลยาว แต่ถ้าเกิดคุณเพิ่งไปดูคลิปมา มีไฟ มีไฟมากเลย แล้วก็นั่งทำกัน ติ๊ก อ่ะ วันที่หนึ่ง ติ๊กได้ วันที่สอง ติ๊ก วันที่สาม ติ๊ก วันที่สี่นี่เริ่มแปลกๆละ เริ่มแบบมีตังหงิดใจว่าไม่อยากจะทำ แต่ก็ยังทำอยู่ เพราะเราแบบวินัยอ่ะ วินัยติดอยู่ในหัว พอวันที่ห้าที่หกนี้เริ่มไม่ทำ พอเริ่มไม่ทำ ก็มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งครับผมที่ผม ที่มันจะเป็นกับตัวผมนะ ก็คือถ้าหากผมอ่ะไม่ได้ออกกำลังกายนานแบบสองวัน ก็คือแบบไม่ได้แตะผมในเรื่องของคำว่าออกกำลังกายสองวันเลย ตัวผมอะผมจะหลุดจากการควบคุมและมันจะไหลยาวเลย ผมก็เลยหาวิธีแก้ครับผม วิธีแก้ของผมก็คือทำการลดนะผม ลดความ challenge ลง และเราก็จะอยู่ในคำว่าแบบปกติครับผม เราจะออกกำลังกายแค่ให้เราได้ออก ถึงแม้มันจะไม่ได้หนัก แล้วก็เป็นเซตหลักของวันที่เราตั้งเอาไว้ แต่เราจึงถือว่าได้ออกครับผม การทำอย่างนี้ช่วยตอนที่ผมต้องพักร่างกายครับผม เพื่อให้แบบหายเหนื่อยครับผม แต่อย่างที่ผมบอก ถ้าผมพักวันที่หนึ่งแล้ว วันที่สองมันจะพักต่อ แล้ววันที่สามมันสี่มันจะเริ่มพักยาว ผมก็เลยไม่อยากให้มันเสียเปล่า ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นว่าวันพักก็คือออกกำลังกายเบาๆ ผมให้ร่างกายจดจำว่าเรายังออกกำลังกายอยู่ เพื่อไม่ให้ร่างกายหลงลืม หลายคนก็อาจจะเอาไปใช้ได้ครับผม เราไม่ต้องทำแบบใหญ่ๆทุกวัน เราสามารถลดขนาดแต่เรายังรู้ว่าผมว่าตัวเองยังทำอยู่ เพื่อยังคงความสม่ำเสมอไว้ หรือแต่บางคนนะผมอาจจะ เรียกได้ว่าแบบมันทำยังไงก็ทำไม่ได้ครับผม อยากจะเลิกนู่น เลิกนี่ แต่ก็ยังไม่มีวินัยพอที่จะสามารถเลิกมันได้ อยากจะทำนู่นทำนี่ให้สม่ำเสมอ แต่ยังมีวินัยไม่พอที่จะสามารถทำได้ เรื่องพวกนี้ครับผมจะเกี่ยวกับเรื่องของโดพามีน โดพามีนคือสารที่สมองหลั่งออกมาเพื่อทำให้เรามีความสุขครับผม เมื่อก่อนนะครับ โดพามีนจะสามารถหลั่งได้เมื่อเกิดชัยชนะ การต่อสู้รบชนะ การเป็นที่หนึ่งของจุดจุดนั้น ทำให้หลั่งโดพามีนที่เป็นโดพามีนที่ดีที่สุด เป็นโดพามีนที่แลกด้วยหยาดเหงื่อครับผม เป็นรางวัลที่สมองควรให้ร่างกายควรให้เราจริงๆ แต่ในยุคปัจจุบันนะผม โซเชียลต่างๆ ทำให้เราหลั่งโดพามีน โดยที่เราไม่รู้ตัวครับผม และโดพามีนพวกนั้นไม่ใช่โดพามีนที่ดีครับผม เพราะคุณก็แค่นั่งเลื่อน นั่งไถ นั่งดูนู่นดูนี่ไปวันๆ แล้วมันสมองของคุณก็หลั่งโดพามีน แล้วผม ถ้าเกิดโดพามีนมันหาได้ง่ายขนาดนั้น สมองคุณนะผมจะต้องการโดพามีนเพิ่มขึ้น คุณสังเกตตัวเองไหมครับผมว่าเมื่อก่อนไถแบบไถ TikTok แค่แบบหนึ่งสองคลิปนี่ก็แบบเออสบายใจแล้วผมแล้วก็ปล่อยมันได้ แต่คุณรู้ไหมครับ คุณสังเกตไหมว่าตอนนี้คุณไถหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงได้ โดยที่คุณก็แทบไม่บ่นอะไรเลย คุณรู้ว่าคุณควรเลิกไถอยู่แล้ว แต่คุณก็ยังไถมันต่อ เพราะสมองของผมมันกำลังให้โดพามีนกับคุณ คุณกำลังทำนั้นเพราะมันเป็นสิ่งที่มีความสุข และคุณก็ทำมันเรื่อยๆ ตอนนี้ครับผมคุณกำลังโดนสมองหลอกให้ทำในสิ่งที่คุณไม่ควรจะทำและไม่ควรเสียเวลาด้วย การดู TikTok ไม่ใช่เรื่องแย่ แต่ถ้าหากเราดูเกินไปจนชีวิตเราพัง คุณก็ควรคิดนะครับผมว่ามันแย่หรือยังไม่แย่ เราจะแก้ยังไงครับผม โดพามีน ถ้าเกิดเราหลั่งโดพามีนเยอะเกินไปจากโซเชียลหรือจากอะไรต่างๆครับผมที่ทำให้เราหลั่งโดพามีนระยะสั้นออกมา ให้เราตัดมันทิ้งไปครับผม ลด หรือตัดได้ก็ดีครับผม ทำให้โดพามีนมันไม่ได้หลั่งบ่อยๆครับผม จนมันกลับมาเข้าฟอร์มเดิม อาจจะใช้เวลานานนิดนึงครับผม คุณต้องอดทน เพื่อที่คุณจะได้กลับมาเป็นคน เป็นคุณในเวอร์ชันที่ดีที่ในเป็นเวอร์ชันที่ดีกว่าคุณเมื่อก่อน รับรองครับผมถ้าเกิดคุณเลิกได้ คุณจะเป็นคนอีกคนหนึ่งเลย คุณจะไม่รู้สึกว่าเวลาวันหนึ่งมันผ่านไปไว คุณจะไม่รู้สึกว่าช่วงเวลาที่คุณได้พักนั้นมันผ่านไปไว คุณจะไม่รู้สึกว่าช่วงเดือนที่คุณได้พัก หรือช่วงที่เป็นวันหยุดยาวของคุณนั้นมันผ่านไปไว คุณจะไม่ได้เสียเวลาเสี้ยวเวลาหรือเศษเวลาไปกับเรื่องพวกนี้ คุณจะได้ใช้เศษเวลานั้นให้เต็มที่และใช้ชีวิตกับมัน ทุกวันของคุณ คุณจะรู้สึกว่ามันมีความหมาย และคุณรู้ตลอดว่าคุณอยากจะทำอะไร และคุณก็ได้ลงมือทำมันจริงๆ และเมื่อคุณทำเสร็จ สมองก็จะให้สิ่งตอบแทนที่คุณควรได้จริงๆ โดพามีน คุณควรได้โดพามีนจากการที่ชนะสำเร็จอะไรสักอย่าง นั่นคือโดพามีนที่ผู้ชนะควรได้ ไม่ใช่โดพามีนไร้สาระที่ได้จากการถ่ายโซเชียล การรักษาวินัยคือการทำอย่างสม่ำเสมอครับผม จำได้ไหมผมพูดว่าการออกกำลังกายของผมเนี่ยมันต้องใช้ความสม่ำเสมอเพื่อทำให้ร่างกายมันจดจำ นั่นคือความจริงครับผม ก็คือเราต้องเน้นความสม่ำเสมอมากกว่าความเข้มข้นครับผม ไฟครับผม ไฟที่อยู่ในกองฟืน ไฟที่อยู่ในกองฟืนเมื่อมันโหมกระหน่ำมากเกินไปจนเราเติมฟืนไม่ทัน ผลสุดท้ายมันก็จะแทบไม่เหลืออะไรเลย จะเหลือแค่เศษเถ้าถ่าน ให้เราได้ไปอวดชาวบ้านว่าเราเคยทำสิ่งนี้ แต่ถ้าเกิดเราให้ไฟมันอยู่ในระดับที่พอเหมาะที่เราสามารถเติมฟืนได้ทัน เราจะค่อยๆเติมฟืนแล้วก็เลี้ยงไฟนั้นให้ได้ยาวที่สุด นานๆ จนสุดท้ายผม ไฟมันจะเริ่มไหม้ถ่าน แล้วมันจะติดอย่างนั้นไปเรื่อยๆ แล้วคุณจะแทบไม่ต้องมาเติมฟืนบ่อยๆ สิ่งที่ผมจะว่าจะบอกก็คือผม ความเข้มข้นจะมาได้ก็คือแรงบันดาลใจ และความเข้มข้นจะหายไปครับผม แต่การกระทำคุณจะยังอยู่หรือเปล่า ถ้าแรงบันดาลใจของคุณหมด แล้วคุณเลิกทำ แปลว่าคุณใช้แรงบันดาลใจในการทำมัน ทุกสิ่งทุกอย่างครับผม เกิดขึ้นจากแรงบันดาลใจ แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องการทำซ้ำเพื่อให้เกิดผล ควรมีแรงบันดาลใจเพื่อเป็นแรงกระตุ้น และควรมีวินัย เพื่อเลี้ยงแรงกระตุ้นนั้นไว้ให้มีตลอด นี่ก็จะเป็น อ่า podcast ที่เน้นความเข้มข้นเรื่องการพัฒนาตัวเองครับผม และมันจะเป็นการ challenge ตัวผมด้วย ผมจะทำคลิปอย่างนี้ครับผม โดยเป็นการพัฒนาตัวเองอย่างเข้มข้น อีก เก้าสิบเก้า คลิป และผมจะลงทุกวัน มาดูกันนะครับทุกคนว่าระหว่างคนดูกับเจ้าของคลิปใครจะมีวินัยมากกว่ากัน แหมผมพูดอย่างนี้แล้วผมต้องมีวินัยละ เพราะผมไม่ได้แข่งกับแค่ตัวเองแล้วไง ผมแข่งกับหลายๆคน จะแข่งสู้ผมก็ได้ครับผม เพราะว่าไม่ว่าคุณจะแข่งกับใครผลประโยชน์ก็จะตกอยู่ที่ตัวคุณ ถ้าเป็นการแข่งที่มันได้ผลประโยชน์ทั้งร่างกายและจิตใจ สำหรับหลายๆคนของผมที่ฟังมาถึงตัวนี้ ก็ขอขอบคุณนะผมที่นั่งฟังจนถึงตอนนี้ ซึ่งถ้าผมจะบอกว่าคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องของอะไร อาจจะยังตอบไม่ได้ครับผม เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ค่อนข้างจะดึกแล้ว สมองผมช่วงนี้ยังไม่มีไอเดีย เดี๋ยวผมจะนำกระดาษโพสโพสต์อิทเนี่ยเข้าไปในที่นอน แล้วก่อนนอนถ้าผมคิดคอนเทนต์อะไรได้ ผมจะจดมันลงไป เพื่อเป็นการทวนตัวเอง และทำให้รู้ว่าพรุ่งนี้ผมต้องทำอะไร แหม พูดถึงเรื่องนี้ อ่ะ จัดให้อีกสักหัวข้อหนึ่งแล้วกัน การที่เรารู้ว่าเราทำอะไรครับผม เรารู้ว่าพรุ่งนี้เราจะทำอะไร จะทำให้เราลงมือทำได้ง่ายกว่าการที่เรามานั่งคิดว่าเราจะต้องทำอะไร อ่ะ งงไหม ถ้าผมพูดเร็วไปอาจจะงง ก็คือถ้าเกิดเรารู้ว่าผมว่าพรุ่งนี้เราต้องทำอะไร เช่น สามอย่างสำคัญเนี่ยที่เรารู้ว่าเราจะทำอะไร เราจะทำมันได้ง่ายกว่าการที่เราต้องตื่นมาและนั่งคิดสามอย่างว่าเราจะทำอะไร ให้คุณนะผมใช้แบบผมก็ได้ เอาโพสต์อิทเนี่ยเข้าไปในที่นอน แล้วก่อนนอนเนี่ยคิดนะผม มันจะคิดอยู่แล้วแหละ ก่อนนอนเราจะนั่ง เราจะนอนคิดเลย แล้วไอเดียมันจะผุดขึ้นมาเยอะมาก พรุ่งนี้เราจะทำอะไร เขียนไปครับผม ไม่ต้องเยอะ ย้ำว่าอย่าเยอะ สาม สามหัวข้อหลัก หรือห้าหัวข้อหลัก กำลังดี ถ้าเป็นสิบ แบบนี้คือคุณฟุ้งซ่านนะผม คุณคิดว่าทั้งวันคุณจะทำอะไร เราไม่ควรคิดนะผมว่าทั้งวันเราควรอะไร เราไม่ใช่ที่แบบเราต้องมากำกับตัวเองตอนกลางคืนแล้วผม แล้วตื่นมาทำตามแบบเป๊ะๆ เราควรให้ตัวเราผมรู้ว่าเราต้องทำอะไรเองบ้าง อันนี้ก็คือเป็นการแบบ อ่า หาไงครับผม หาหลักนะผมว่าเราอยากจะทำอะไรในวันนั้น สามอย่างครับผมหลักๆที่เราจะทำอะไรในวันนั้น ไม่ว่าจะเป็นทำคลิปแนวไหน อยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆ หรือเราจะแบบเสริมความรู้เดิมให้เราแข็งแกร่งขึ้นไหม อะไรอย่างนี้ครับผม ทำให้พรุ่งนี้เราไม่ต้องคิดอะไรหนักๆครับผมว่าเราจะแบบทำยังไงให้ตัวเองพัฒนาขึ้นไปได้มากขึ้น เพราะเราคิดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว วันนี้เราแค่ทำ และเมื่อคุณทำเสร็จนะผม คุณก็จะมีเวลา มีเวลาไปนั่งดูนู่น ดูนี่ ดูความรู้ใหม่ๆที่คนอื่นเขาแชร์แชร์กัน แล้วคุณก็จะมาตกผลึกตอนนอน แล้วก็จะเขียน แล้วก็วนลูป ซึ่งนี่คือลูปที่ทำให้คุณเก่งขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกวัน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe โดยเฉพาะกด Subscribe ถ้าหากคุณไม่กด เราอาจจะไม่ได้เจอกันอีก แล้วเจอกันใหม่ครับ ผม บุ๊ก